สวัสดีพี่น้อง เช้านี้เฮาก็มีเมนูอาหารอีกแล้วพี่น้อง เมนูแกงผัก ผักบวบพี่น้อง ผักบวบ ฮ้อนๆ พี่น้อง โอ้ย ผักบวบร้อนเลยพี่น้อง เดี๋ยวซิมก่อนพี่น้อง ใกล้จะได้ปรุงแล้ว ทั้งฮ้อนทั้งนัวพี่น้อง สุดยอด สุดยอดพี่น้อง แกงบักบวบร้อนๆ เลย เดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมผักชีเข้าไปพี่น้อง เพิ่มความหอมเข้าไปอีก สุดยอดครับพี่น้อง คนแฮงบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวปลาสิมุ่น ร้อนๆ พี่น้อง ร้อนๆ สุดยอดนะครับผม เสร็จแล้วพี่น้อง ต่อไปเราเป็นการเก็บไปเสิร์ฟได้แล้วพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้อง ส่ำนี้ครับผม ก่อนครับผม สวัสดีครับ